ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดยคอร์ไฟ MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลเข้มข้นถึง 5 ชนิด วีกลาสอัลฟาฟาผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลินา เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน MCT และโคเอนไซม์ Q10 สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0619791765 ชุมชนวัดพุทธภาวนาราม ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมสรีระสังขาร อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม ที่ศาลาการเปรียญจตุรมุขวัดพุทธภาวนาราม ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ชุมชนวัดพุทธภาวนาราม นำโดยผู้ใหญ่กบชูชาติดุลยประภัสสร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลท้ายบ้านใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมสรีระสังขาร พระอธิการสำเนาสิริปัญโย สำเนาคำแหง อดีตเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม โดยมีสจ.สมถวิล พูลเกต สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาจารย์อุดมดีกระจ่าง ประธานกรรมการเทคนิค สนามมวยลุมพินี จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และนายฤทธิชัย พรสุธารักษ์ จุดเครื่องทองน้อยหน้าศพ โดยมีพระสงฆ์จากวัดน้ำแดง4 รูป สวดสหัสนัย คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยนางบุญเทียน ถิ่นบางบน ร่วมทอดพระไตรบางสกุล ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร โดยมีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ คณะศิษยานุศิษย์พระอธิการสำเนาสิริปัญโย และชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโย ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม พร้อมด้วยคณะกรรมการคณะภิกษุสงฆ์และไวยาวัจกร วัดพุทธภาวนารามร่วมให้การต้อนรับ ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่อสม.หมู่ 3 ตำบลท้ายบ้านใหม่
ข้อที่สี่คือสมาธิ นะครับเราให้มีสมาธิในการ กำกับดูแลพระภิกษุ
ครับเชิญที่กรวดน้ำที่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย คลอโรไฟล์ MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดสูตรคลอโรฟิลเข้มข้นถึง 5 ชนิด วีกลาส อัลฟาฟา ผักเคล สาหร่ายคลอเรลล่า และสไปรูลินา เพิ่มคุณค่าด้วยการเสริมน้ำมัน MCT และโคเอนไซม์ Q10 สนใจติดต่อศูนย์จำหน่ายสมาร์ทช็อป เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0619791765
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด